วันที่ไม่มีใครรับประกันชีวิตให้เรา ลองจินตนาการภาพนี้ก่อน ไม่ใช่ภาพคนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ภาพคนยืนบนยอดเขา แต่เป็นภาพคนธรรมดาคนหนึ่ง ตื่นขึ้นมา โดยไม่มีใครต้องการเขาในเช้าวันนั้น ไม่มีอีเมล ไม่มีรายงาน ไม่มีใครถามว่าถึงหรือยัง ความอิสระไม่ได้มาในรูปของชัยชนะ แต่มาในรูปของความเงียบ และความเงียบทำให้เราได้ยินเสียงในหัวชัดเกินไป เขาเคยคิดว่า ถ้าวันหนึ่งได้หลุดจากระบบ จะรู้สึกโล่ง แต่พอถึงวันนั้นจริงๆ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความโล่ง แต่คือคำถาม แล้วต่อไป กูคือใครวะ ในระบบ ต่อให้คุณเกลียดมัน อย่างน้อยมันก็ให้คำตอบคุณทุกวัน ว่าต้องตื่นกี่โมง ต้องไปไหน ต้องทำอะไร ต้องเป็นใคร แต่อิสระไม่ตอบอะไรเลย มันแค่เอากระดาษเปล่ามาวางตรงหน้า แล้วบอกว่า เขียนเอาเอง
คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าอิสระคือการได้เลือก แต่ความจริงคือ อิสระคือการไม่มีข้ออ้าง ถ้าคุณล้ม ไม่มีใครให้โทษ ถ้าคุณพลาด ไม่มีคำว่า ก็ระบบมันเป็นแบบนี้ เหลือแค่คุณกับผลของการเลือก ความเสี่ยงแรกของอิสระ คือไม่มีใครกันคุณจากความผิดพลาด ในงานคุณพลาดได้ เพราะมันเป็นงาน ในชีวิตอิสระ คุณพลาด มันคือชีวิตคุณเอง เงินที่หายไป เวลาที่เสีย ความเชื่อมั่นที่พัง ไม่มี เอช อาร์ ไม่มีคำปลอบ ไม่มีแบบฟอร์มให้เริ่มใหม่เขานั่งอยู่ร้านกาแฟ โต๊ะข้างๆคุยเรื่องงาน เรื่องโบนัส เรื่องเป้า เขาฟังแล้วไม่อิจฉา แต่ใจมันไหว เพราะอย่างน้อย คนเหล่านั้นรู้ว่า เดือนหน้าจะมีเงินเข้า อิสระ ไม่เคยให้สัญญาแบบนั้น
นี่แหละความจริงที่ไม่ค่อยมีใครบอก คนที่พูดว่า ออกมาเถอะ อิสระดี มักเป็นคนที่ผ่านจุดเสี่ยงมาแล้ว หรือมีทุนรองรับ หรือไม่ก็ลืมเล่าช่วงที่เกือบพัง แต่ช่วงที่เกือบพัง คือช่วงที่คนส่วนใหญ่ถอยกลับเข้าไปในกรง ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะความเสี่ยงมันกัดกินใจทุกวัน อิสระไม่ฆ่าคุณทันที แต่มันทดสอบคุณด้วยคำถามเดิมซ้ำๆ ถ้าสุดท้ายไม่สำเร็จ คุณจะยอมรับตัวเองได้ไหม และตรงนี้แหละ ที่คนจำนวนมากเลือกความมั่นคง แทนความจริง ไม่ใช่เพราะเขาขี้ขลาด แต่เพราะเขายังไม่พร้อมจะยืนโดยไม่มีราวจับ
ราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเดินออกจากรั้ว มีภาพหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงเวลาพูดเรื่องอิสระ ไม่ใช่ภาพนกบิน ไม่ใช่ภาพคนยืนบนยอดเขา แต่คือภาพของถนนที่ค่อยๆแคบลง ป้ายบอกทางที่หายไป และเสียงคนรอบข้างที่ค่อยๆเงียบ อิสระไม่ใช่การได้ไปไหนก็ได้ แต่มันคือการไม่มีใครพาไป ในระบบชีวิตเหมือนรถเมล์คุณอาจไม่ชอบเส้นทาง แต่รู้แน่ ๆ ว่ามันไม่หลง พอลงจากรถเมล์คุณได้อิสระ แต่คุณต้องเดินเอง และถ้าเดินผิดไม่มีคนขอโทษแทนคุณ เขาเริ่มรู้สึกถึงอิสระจริง ๆ ไม่ใช่วันลาออก แต่วันที่เงินในบัญชีเริ่มบาง ตัวเลขไม่ได้เป็นศัตรู แต่มันเป็นกระจก มันสะท้อนความจริงว่า เวลานี้ไม่มีใครรับรองคุณแล้ว ความเสี่ยงของอิสระไม่ได้มาเป็นก้อน แต่มันมาเป็นหยด หยดเล็กๆ ทุกวัน ค่าใช้จ่ายที่เริ่มคิดนานขึ้น กาแฟแก้วเดิมที่ลังเล การกดสั่งของที่เคยไม่คิด อิสระเริ่มทำให้คุณคิดก่อนใช้ชีวิต และนั่นไม่ใช่เรื่องโรแมนติกเลย ตัวตนที่ค่อยๆละลาย มีบางอย่างที่เขาไม่ทันรู้ตัวว่ากำลังหายไป ไม่ใช่เงิน แต่คือสายตาคนอื่น ไม่มีใครถามความเห็น ไม่มีใครรอฟัง ไม่มีใครแนะนำเขาให้คนใหม่รู้จัก ตำแหน่งคือป้ายชื่อที่สังคมใช้จำคุณ พอป้ายหลุด คุณยังอยู่ แต่คนไม่รู้จะเรียกคุณว่าอะไร เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนยอมอยู่ในงานที่เกลียด เพราะงานไม่ใช่แค่เงิน แต่มันให้ที่ยืน อิสระเอาที่ยืนนั้นไป แล้วบอกว่า ถ้าจะยืน ยืนด้วยขาของตัวเอง ภาพของกรงที่ดูปลอดภัย ในคืนหนึ่ง เขาฝันว่าตัวเองกลับไปทำงานเดิม ตื่นเช้า รถติด บ่น แต่ใจไม่สั่น ในฝัน มันอึดอัด แต่มันมั่นคง พอตื่นขึ้นมา เขารู้สึกผิดที่คิดถึงกรง และนั่นคือจุดที่อิสระ เริ่มทดสอบคุณจริงๆ เสรีภาพกับความโดดเดี่ยว มีคนบอกว่า ถ้าเป็นตัวของตัวเอง เดี๋ยวก็มีคนเข้าใจ ความจริงคือ ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองจริงๆ คุณอาจเหลือคนน้อยลง เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเดินเส้นทางที่ไม่มีแผนที่ อิสระทำให้คุณเดินเร็วขึ้น แต่ก็เดินคนเดียวมากขึ้น
พุทธกับความเสี่ยง ในพุทธ การปล่อยวาง ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการยอมรับว่า โลกจะไม่เอื้อคุณเสมอไป พระไม่ได้สอนว่า ชีวิตจะปลอดภัย แต่สอนว่า ใจจะไม่แตกสลาย แม้ชีวิตไม่ปลอดภัย อิสระในพุทธไม่ใช่การไม่มีพันธะ แต่คือการไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งใด จุดที่หลายคนถอย มันไม่ใช่วันที่เงินหมด แต่เป็นวันที่ใจเริ่มถามว่า ถ้ากลับไป จะถือว่าแพ้ไหม อิสระไม่เคยด่าว่าคุณแพ้ แต่มันก็ไม่ปลอบคุณเหมือนกัน มันแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เงียบๆ แล้วรอคำตอบจากคุณ
ภาพสุดท้ายของชั่วโมงนี้ ลองนึกภาพ คนคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง ด้านหลัง คือเมือง มีไฟ มีเสียง มีกรอบ ด้านหน้า คือทางดิน เงียบ มืด ไม่รู้ว่ามีอะไร อิสระ อยู่ตรงกลาง ไม่ดัน ไม่ดึง มันถามแค่ว่า ถ้าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครรับประกัน คุณยังจะเดินไหม
อิสระที่แท้ไม่ได้พาไปสูง แต่พาไปจริง มีบางคนเดินออกจากกรงแล้ว ไม่กลับเข้าไปอีก ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขากลับไปไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่เดินออกมาจะได้รางวัล บางคนได้แค่ความจริง คนที่ไม่รอด เขาเคยเจอคนแบบนั้น คนที่เลือกอิสระ แต่พลาด เงินหมด ความฝันพัง ความมั่นใจแตก ไม่มีบทสัมภาษณ์ ไม่มีโพสต์สร้างแรงบันดาลใจ มีแค่ชีวิตเงียบๆ ที่สังคมไม่มอง และนี่คือความจริงที่โหดที่สุดของอิสระ มันไม่รับประกันว่าคุณจะสำเร็จ แต่มันรับประกัน ว่าทุกอย่าง เป็นของคุณ
คนที่รอดแต่ไม่เหมือนเดิม คนที่รอดไม่ใช่คนที่รวย แต่คือคนที่ไม่ต้องโกหกตัวเองอีก เขาอาจได้น้อยกว่า แต่เขารู้ว่าทุกเช้าที่ตื่น เขาไม่ได้ใช้ชีวิตแทนใคร เขาไม่อิจฉาคนในกรง ไม่ดูถูกคนในกรง เขาแค่ไม่อยากกลับเข้าไป อิสระทำให้เราเล็กลง แต่จริงขึ้น เมื่อไม่มีตำแหน่ง ไม่มีคำเรียก ไม่มีบทบาท คุณจะเหลือแค่ความเป็นมนุษย์ และนั่นแหละ คือสิ่งที่เราหนีมาทั้งชีวิต จุดที่พุทธกับอิสระมาบรรจบกัน พุทธไม่ได้บอกว่าให้หนีความเสี่ยง แต่บอกว่าอย่าเอาใจไปผูกกับผล การเดินทางที่แท้ไม่ใช่ไปถึง แต่คือไม่ทุกข์ระหว่างทาง อิสระในทางพุทธคือการไม่ให้โลกเป็นผู้กำหนดค่าของใจ
วันที่ไม่ต้องพิสูจน์ มีวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมา แล้วยังไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน แต่เขาไม่ตื่นด้วยความกลัวแล้ว ไม่ใช่เพราะทุกอย่างลงตัว แต่เพราะเขายอมรับความไม่รู้ นี่แหละ คืออิสระระดับลึก ภาพสุดท้าย ลองนึกภาพคนคนหนึ่ง เดินอยู่บนทางดิน ไม่มีคนปรบมือ ไม่มีป้ายบอกว่า ถูกทาง มีแค่เสียงฝีเท้า กับลมหายใจของตัวเอง และครั้งแรกในชีวิต เขาไม่รีบ เพราะต้องการหนีอะไรอีกแล้ว อิสระ ไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือการไม่ต้องเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ มันเสี่ยง มันเงียบ มันโดดเดี่ยว แต่ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้นได้ โดยไม่ต้องหลอกตัวเอง คุณอาจไม่สูงขึ้น แต่คุณจะถึง หลังจากอิสระไม่ใช่เรื่องโรแมนติกอีกต่อไป หลังจากวันนั้น ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้แย่ลงอย่างที่เขากลัว มันแค่ เงียบ และยาว ความเงียบแบบที่ไม่ใช่ชั่วคราว แต่เป็นความเงียบของชีวิตที่ ไม่มีใครกำหนดจังหวะให้แล้ว จุดเปลี่ยนที่หนึ่ง อิสระเริ่มน่าเบื่อ นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครบอก อิสระไม่ได้น่ากลัวที่สุด ในวันที่เงินจะหมด หรือวันที่คนหายไป แต่มันน่ากลัวที่สุด ในวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีดราม่า ไม่มีความล้มเหลวใหญ่ ไม่มีชัยชนะ แค่วันธรรมดา คุณต้องตัดสินใจเองทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่น จนหลับ และไม่มีใครปรบมือ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน
เขาเริ่มถามตัวเองคำถามใหม่ ไม่ใช่ เราคิดถูกไหม แต่เป็น ถ้าไม่มีอะไรพิเศษขึ้นขึ้น เราจะยังใช้ชีวิตแบบนี้ไปทำไม นี่คือคำถามที่อันตรายกว่าเดิม เพราะมันไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากความว่าง จุดเปลี่ยนที่สอง การพบคนที่เลือกอีกทาง วันหนึ่ง เขาเจอเพื่อนเก่าโดยบังเอิญ เพื่อนคนนั้นอยู่ในระบบต่อ เลื่อนตำแหน่ง มีบ้าน มีรถ แต่ในแววตา ความเหนื่อยบางอย่างที่ไม่ต้องอธิบาย บทสนทนาสั้นมาก ออกมาแล้วเป็นไงบ้าง ก็ยังอยู่ ไม่มีใครอิจฉาใคร ไม่มีใครดูถูกใคร แต่ทั้งสองคนรู้ดีว่า ไม่มีใครย้อนกลับไปเป็นอีกฝ่ายได้แล้ว คืนนั้นเขากลับมานั่งคนเดียว แล้วเข้าใจบางอย่างชัดขึ้น อิสระไม่ได้ทำให้ชีวิตดีกว่า แต่มันทำให้ชีวิตไม่มีข้ออ้าง เพื่อนเขาอาจบ่น แต่เพื่อนเขามีกรอบให้โทษ เขาไม่มี จุดเปลี่ยนที่สาม อิสระเริ่มเปลี่ยนรูป บางอย่างเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ในโลก แต่ในใจ เขาเริ่มไม่รีบ เริ่มไม่เปรียบเทียบ เริ่มไม่ต้องอธิบายชีวิตตัวเองให้ใครฟัง ไม่ใช่เพราะเขามั่นใจ แต่เพราะเขาเหนื่อยกับการพิสูจน์ และนี่คือจุดที่อิสระ เริ่มเปลี่ยนจากความเสี่ยง เป็นพื้นที่ การสูญเสียรอบสุดท้าย เขาได้รับโอกาสหนึ่ง โอกาสที่ถ้ารับ ชีวิตจะกลับมามั่นคง เงินดี ชื่อเสียงดี แต่ต้องแลกกับการกลับไปเป็นเวอร์ชั่นที่หนีออกมา เขาไม่ตอบทันที ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะเขารู้แล้วว่า ถ้ารับ เขาจะไม่เกลียดใคร นอกจากตัวเอง และนี่คือการเสียครั้งสุดท้าย ที่ไม่มีใครเห็น แต่เปลี่ยนชีวิตเขาถาวร
คืนนั้น เขาไม่ได้รู้สึกชนะ ไม่ได้รู้สึกภูมิใจ แต่เขานอนหลับ โดยไม่ต้องหลอกตัวเอง และเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มสงสัยว่า หรืออิสระไม่ได้มีไว้เพื่อหนี แต่มีไว้เพื่ออยู่กับชีวิตธรรมดา โดยไม่ต้องเกลียดมัน
หลังจากเห็นชีวิตคนอื่นมากพอ เขาไม่ได้รู้สึกเหนือกว่า ไม่ได้รู้สึกด้อยกว่า แต่รู้สึกอย่างหนึ่งชัดมาก เขาเริ่มเบื่อการอธิบายชีวิตตัวเอง จุดเริ่มของบททดสอบ มันเริ่มจากเรื่องเล็กมาก เล็กจนไม่น่าจะเรียกว่าปัญหา คำถามจากคนใกล้ตัว คำถามที่ไม่ได้มีเจตนาร้าย แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ อนาคตวางแผนยังไง จะเอายังไงต่อดี คำถามพวกนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาจะรีบตอบ รีบพิสูจน์ รีบอธิบายให้ดูไม่หลุดระบบเกินไป แต่วันนี้เขานิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่รู้คำตอบ แต่เพราะเขาเริ่มรู้ว่า บางคำถามไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่อยากได้ความสบายใจจากเรา บททดสอบจริงๆของอิสระ ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องความสำเร็จ แต่คือ เราจะยังเคารพตัวเองได้ไหม ในวันที่ไม่มีอะไรให้โชว์ วันหนึ่ง เขาไปงานรวมญาติ โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยเรื่อง ตำแหน่ง รายได้ ลูกเรียนที่ไหน ธุรกิจไปถึงไหนแล้ว เขานั่งฟัง ไม่อิจฉา ไม่ดูถูก ไม่อยากหนี แต่มีช่วงหนึ่ง ที่บทสนทนาหยุด แล้วสายตามองมาที่เขา ความเงียบสั้นๆ แต่หนัก ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาจะรีบพูด รีบเล่า รีบแต่งชีวิตให้ดูมีทิศทาง แต่ครั้งนี้ เขาพูดแค่ว่า ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ครับ ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครปรบมือ แต่เขารู้ทันทีว่า นี่คือบททดสอบ ใจเริ่มต่อรอง คืนนั้น ใจเขาไม่สงบ ไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เพราะเสียงในหัวของตัวเอง แบบนี้มันพอจริงหรอ หรือแค่ข้ออ้างของคนไม่สำเร็จ หรือเรากำลังหลอกตัวเองอีกแบบหนึ่ง อิสระ ในจุดนี้ไม่ได้น่ากลัว แต่มันคม มันไม่ทำให้คุณเจ็บ แต่มันบังคับให้คุณซื่อสัตย์ เขานั่งอยู่คนเดียว โดยไม่มีอะไรต้องทำ ไม่มีเดดไลน์ ไม่มีแรงกดดัน และคำถามสุดท้ายก็มา ถ้าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรับรอง ไม่มีใครยอมรับ เรายังโอเคกับชีวิตนี้ไหม นี่คือคำถาม ที่เงินไม่ช่วย ตำแหน่งไม่ช่วย ศาสนาก็ไม่ช่วยตอบแทน ต้องตอบเองเท่านั้น จุดเปลี่ยนของใจ เขาไม่ได้ตอบว่า โอเค แบบมั่นใจ เขาไม่ได้ตอบว่า ไม่โอเค แบบสิ้นหวัง เขาตอบว่า ยังไม่รู้ แต่ไม่หนีแล้ว และนั่นคือคำตอบที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิตเขา
ในพุทธ ไม่มีคำสอนให้รีบหาคำตอบ มีแค่การอยู่กับความจริง โดยไม่ดิ้น อิสระในจุดนี้ ไม่ใช่การได้เลือกทาง แต่คือการต้องไม่รีบปิดคำถาม เขานอนลง โดยที่ชีวิตยังไม่ชัด อนาคตยังไม่สวย รายได้ยังไม่แน่นอน แต่ใจไม่กระสับกระส่ายเหมือนเดิม และเป็นครั้งแรก ที่เขาเริ่มเข้าใจว่า อิสระอาจไม่ใช่การหลุดจากกรง แต่อาจเป็นการต้องไม่สร้างกรงใหม่ เพื่อคนอื่นสบายใจ
หลังจากไม่ต้องหนีอะไรอีก หลังจากคืนที่เขาตอบตัวเองว่า ยังไม่รู้ แต่ไม่หนีแล้ว ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนทันที ไม่มีสัญญาณจากจักรวาล ไม่มีประตูบานใหม่เปิดออกมา เช้าวันถัดมายังเป็นเช้าเดิม แดดเหมือนเดิม กาแฟแก้วเดิม โลกไม่ได้ให้รางวัลใดๆ แต่มีบางอย่าง ไม่กลับมาอีกแล้ว สิ่งที่หายไปโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รีบเช็คมือถือ ไม่รีบเทียบชีวิต ไม่รีบตั้งคำถามกับตัวเองตั้งแต่ลืมตา ไม่ใช่เพราะเขาพอแล้ว แต่เพราะเขาไม่ต้องหนีความรู้สึกนั้นอีก ความรู้สึกที่ว่า ชีวิตอาจไม่สำเร็จ ชีวิตอาจธรรมดา ชีวิตอาจไม่เป็นเรื่องเล่าให้ใครฟัง เขายอมให้มันอยู่ได้ โดยไม่ต้องรีบไล่มันออก จุดดึงความสนใจ ความเปลี่ยนแปลงที่คนอื่นไม่เห็น มีคนเริ่มทักน้อยลง คำถามน้อยลง ความคาดหวังน้อยลง บางคนหายไป บางคนอยู่ต่อ แต่ไม่เหมือนเดิม และเขาเพิ่งเข้าใจว่า บางความสัมพันธ์ อยู่ได้ เพราะเรากำลังแสดงบทบาทให้กันดู พอหยุดแสดง ความเงียบจึงปรากฏ แต่ความเงียบนี้ ไม่ทำร้ายเขาแล้ว
ชีวิตที่ไม่ต้องเร่งพิสูจน์ เขาเริ่มใช้ชีวิตแบบเล็กลง ไม่ใช่เล็กเพราะกลัว แต่เล็กเพราะพอ ทำงานเท่าที่จำเป็น พักเมื่อเหนื่อย พูดเมื่ออยากพูด เงียบเมื่ออยากเงียบ เขาไม่ได้เรียกสิ่งนี้ว่าอิสระ เขาเรียกมันว่า การไม่ต้องต่อสู้กับชีวิตตัวเอง
ถ้ามองย้อนกลับไป เขาเห็นชัดแล้วว่า อิสระไม่ใช่การออกจากระบบ ไม่ใช่การทิ้งทุกอย่าง ไม่ใช่การกล้าหาญแบบที่เล่าในหนัง แต่อิสระคือ การรับความเสี่ยงที่มาพร้อมกับการเป็นตัวเอง โดยไม่โทษใคร และไม่โทษตัวเอง พื้นที่ว่างที่เหลืออยู่ ชีวิตยังมีคำถาม ยังมีความไม่แน่นอน ยังมีวันที่ใจสั่น แต่ตอนนี้คำถามไม่ได้น่ากลัว ความไม่แน่นอนไม่ได้เป็นศัตรู มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต ลองนึกภาพคนคนหนึ่ง เดินอยู่บนถนนธรรมดา ไม่มีกล้อง ไม่มีคนดู ไม่มีดนตรีประกอบ เขาไม่ได้รู้ว่ากำลังไปไหนแน่ แต่เขารู้ว่า เขาไม่ได้เดินหนีอะไรอีกแล้ว และนั่น เพียงพอสำหรับวันนี้ ชีวิตที่กลัวความอิสระ ไม่ได้กลัวการไม่มีทาง แต่กลัวการต้องเดิน โดยไม่มีใครบอกว่า คุณกำลังเดินถูกอยู่ ถ้าคุณยังเดินอยู่ โดยไม่หนี นั่นอาจเป็นคำตอบแล้ว